สวัสดีค่ะสาวๆสวยได้ไม่ยากมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อ้อมมาทำการรีวิวนะคะ เพราะว่าการรีวิวของอ้อมทุกครั้งเลยเพื่อนๆจะให้การตอบรับมาดีมากนะคะ วันนี้ก็เลยสรรหาเครื่องสำอางอีกประเภทหนึ่งนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบในการปัดขนตาเหมือนอ้อมนะคะ เพราะว่าอ้อมเนี่ยโดยส่วนตัวเป็นคนชอบปัดขนตา ติดขนตาปลอม ชอบทำให้ดวงตาของเราเนี่ยมีประกายเพิ่มความเป็นเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยมีมาสคาร่าเนี่ยอยู่เยอะเลย ก็เลยอยากจะเอามาพูดกับเพื่อนๆกันนะคะสำหรับวันนี้มาสคาร่าของอ้อมเนี่ยมีทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันค่ะ จากหลายๆยี่ห้อนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มพูดคุยกับเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกของอ้อมเนี่ยจะ เป็นยี่ห้อ Maybelline ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบมาให้ครบก่อนตัวแรกเป็น Maybelline ตัวนี้ Maybelline รุ่นนี้นะคะเป็น Maybelline The Hyper Curl Volume Express เป็นแบบ Waterproof นะคะ รุ่นนี้เราเห็นกันบ่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ข้อดีข้อที่1ของเขาเลยนั่นก็คือหาซื้อง่ายราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 199 บาทอะไรอย่างนี้ ในเซเว่นยังมีเลยรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้อ้อมจะแบ่งออกเป็นทั้งข้อดีและก็ข้อด้อยนะคะ ข้อดีของรุ่นนี้นั่นคือ 1. ราคาถูกหาซื้อง่ายนะคะ แล้วก็สี ดำสนิท ตัวนี้สีดำสนิทจริงๆเลยนะคะ หนา เส้นใหญ่ กันน้ำ และก็ความเป็นก้อนก็ไม่เท่าไหร่ แต่ก็ยังมีความเป็นก้อนอยู่ต้องปัดระวังระวังนิดหนึ่งนะคะสำหรับมาสคาร่าตัวนี้สำหรับข้อด้อยของอ้อมนั่นก็คือ ไม่ยาวเขาดำและหนาอย่างเดียวนะคะ รุ่นนี้แต่ไม่ยาวเลย แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาของอ้อมที่ไม่ชอบนั่นก็คือแปรง หัวแปรงเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าหัวแปรงมันใหญ่ และก็แปรงตรงนี้ค่ะค่อนข้างแข็งตัวขนแปรงตรงนี้ขนแปรงเขาค่อนข้างแข็งเขาก็เลยไม่เหมาะสำหรับการซอกซอนนะคะ จุดท้ายสุดของหางตาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าไปไม่ถึงเพราะว่าแปรงเขาอ้วนนะคะ เข้าไปไม่ถึงแล้วก็เวลาขนตาด้านล่างสำหรับอ้อมเป็นคนตาเล็กใช่ไหมคะ เวลา ปัดขนตาด้านล่างมันก็จะเลอะง่าย เพราะว่าแปรงของเขาเนี่ยมันอ้วนไปนิดนึงนะคะ แล้วก็มันแข็งก็เลยบางครั้งถ้าทิ่มโดนตรงตาข้างในเนี่ยอาจจะเจ็บได้สำหรับตัวนี้อ่ะ จบไป ตัวต่อไปของเรานะคะยังคงอยู่ในหมวดของ Maybelline ค่ะ เป็น Maybelline รุ่นนี้ Maybelline The Falsies Volume Express เป็นแบบ Waterproof นะคะ สีม่วงแบบนี้โด่งดังกันอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ เพราะว่า พี่โมเมพราเพลินเขาใช้อยู่นะคะ ก็รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 300ถึง400 บาทนะคะ หรือ 200ถึง300อ่ะอยู่ที่เลทราคาประมาณนี้ เรามาดูข้อดีของเจ้าตัวนี้กันก่อนนะคะ เจ้าตัวนี้ข้อดีนั่นก็คือเขาเคลมมาว่า Falsies ขนตาปลอมมันจะให้อารมณ์ที่เหมือนเราเนี่ยติดขนตาปลอม พออ้อมใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไง รู้สึกเหมือนติดขนตาปลอมไหมก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่สำหรับที่อ้อมได้นะคะ นั่นก็คือความหนาความยาวนะคะสำหรับความหนาก็หนาได้ในระดับหนึ่งนะคะ ยาวพอสมควร ความยาวถ้าเต็ม 10 อ้อมให้ 8 เลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นแพร เขาทำขึ้นมาเหมือนกับว่าประหนึ่งว่าเราไม่ต้องติดขนตาปลอมเวลาปัดก็เลยจะให้ความเป็นแพรนะคะสำหรับความกันน้ำเนี่ยอ้อมให้อยู่ที่ประมาณ 8 ชั่วโมงเต็มที่นะคะ และก็อีกหนึ่งสิ่งที่อ้อมชอบนั่นก็คือ นี่ตัวแปรงเขางอได้ เขาก็เลยสามารถนอนซอกซอนปรับเข้าไปในรูปตาของเราได้ดีนะคะ งอได้แล้วก็ตัวขนแปรงเนี่ย เหมือนกับเขาจะแบนบุบลงไปตรงกลางอะค่ะ ตรงนี้จะบุบเข้าไปนะคะ แล้วก็ขนแปรงเนี่ยอ่อนขึ้นจากตัวแรกที่ เราคุยกันนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจะโค้งลง โค้งลงนะคะ แล้วก็จะ แบนตรงกลาง ตรงนี้คือความแบน นี่ อันนี้คือด้านนอนนะคะ แนวยาวนี่คือแนวกว้าง สำหรับ ข้อด้อยของตัวนี้เขาให้ความที่ปัดแล้วขนตาของเราจะเป็นแพรใช่ไหมคะ ข้อด้อยที่ตามมานั่นก็คือเป็นก้อนค่ะ จะให้เป็นแพรใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีตัวก้อนมัสคาร่านี่ออกมาต้องแบบปัดดีๆค่ะ ปัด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 ให้มันแบบเกลี่ยขึ้นไปด้านบน ก็จะแก้ปัญหาความที่เจ้ามัสคาร่าตัวนี้เป็นก้อนนะคะ และก็ ตัวนี้ไม่ค่อย waterproof เท่าไหร่นะสำหรับประสบการณ์ที่อ้อมใช้นะคะ การอ้อมให้ความกันน้ำอยู่ที่ 6-7 เต็ม 10 นะคะ 6-7 และก็ ตัวนี้จะให้การจับตัวเป็นช่อด้วยนะ ถ้าใครชอบมัสคาร่าที่ เป็นช่อเป็นแพร สีดำตัวนี้แนะนำเลยนะคะอ่ะตัวต่อมากันบ้างดีกว่า ตัวต่อมาเป็น Maybelline เหมือนกันนะคะ แต่เป็น Maybelline อีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ Maybelline รุ่นนี้ค่ะ Maybelline รุ่น The Magnum Waterproof Express นะคะ ตัวนี้ ราคาก็พอๆกับเจ้าตัวสีม่วงเมื่อสักครู่ตัว Falsies นะคะ ตัวนี้ก็ราคาประมาณ 200-300 บาทเนาะ ตัวนี้ผลลัพธ์ที่อ้อมชอบนั่นก็คือความติดทนนาน ตัวนี้ติดทนนานอ้อมให้อยู่ที่ 8 เลยนะคะ ติดทนนานมากกว่าตัว Falsies สีม่วงนะ ตัวนี้นะคะ กันน้ำได้พอประมาณ ปัดขนตาล่างสวยมากจ้ะ ตัวนี้ อันนี้คือตัวแปรง ตัวแปรงเขาจะงอกว่าตัว Falsies นะคะ อ้อมก็เลยชอบ Maybelline นี่ชอบแปรงตัวนี้มากเลยนะ แปรงของรุ่นเนี้ยชอบมากเลยนะคะ เขาปรับปรุง แต่ตัวเนี้ยมันจะ ไม่ได้โยกได้เหมือนตัว Falsies มากมายนะคะ แต่ก็พอที่จะซอกซอน แล้วก็ตัวหัวตรงปลายตรงนี้ค่ะ เขาเล็ก เขาสามารถเข้าไปในโคนขนตาเส้นสุดท้ายของเราได้ อันนี้ปัดขนตาบนก็อย่างนี้ เวลาปัดขนตาล่างก็อย่างนี้ สวยตัวนี้นะคะ ปัดขนตาล่างสวยมาก นะ ใครมองหามาสคาร่าที่ปัดขนตาล่างตัวนี้แนะนำเลยนะ ดีมากๆเลย แล้วก็ ความยาวตัวนี้ยาวให้เต็ม 8 เลยนะ 8 แต่จากเต็ม 10 นะคะ ตัวนี้จะเน้นความยาวนะคะ ตัวสีม่วงตัวนี้จะเน้นความหนาเป็นแพร แต่ตัวนี้จะเน้นความยาว จุดเด่นของเขาเลยนั่นก็คือความยาว แล้วก็ออกมาสวย ไม่ค่อยเป็นก้อนเท่ากับตัว Falsies นะคะ ตัวนี้ ชอบแปรงมากอะ รักเลยตัวนี้นะคะ และก็ข้อด้อยนั่นก็คือมันเป็นแพนด้าเล็กน้อยอะค่ะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับโดยส่วนตัวที่อ้อมใช้นะ ข้อด้อยข้อเดียวที่เจอเลยนั่นก็คือเป็นแพนด้าบางทีก็แบบมีแบบ จุดสีดำๆตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้แพนด้า ตัวต่อมากันบ้างดีกว่านะคะ ยังคงอยู่ในรุ่นของ Maybelline ตัวที่ 4 ละมาครึ่งทางละนะคะ เป็น Maybelline รุ่นนี้ รุ่น Cat Eye The Hyper Curl Volume Express นะคะ เขียนด้านข้างว่า Cat Eye เป็นรุ่นนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณ 199 บาทนะคะ รุ่นนี้เขาบอกว่าชอบหุ่นเขานะ หุ่นเขาไม่ได้อ้วนป้อมเหมือนอะไรอย่างนี้ มันเล็กๆดีนะคะ ชอบเวลาใส่ในกระเป๋าเครื่องสำอางแล้วมันไม่ค่อยเลอะเทอะด้านขอบด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะดูแบบดูสะอาดเวลาอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะ ก็ตัวนี้เด่นเรื่องอะไร เด่นเรื่องความยาวนะคะ ยาวถ้ามีคะแนนเต็ม 10 นี้ให้เต็ม 10 เลยสำหรับรุ่นนี้ จะเด่นเรื่องความยาว แล้วก็แปรงจะเป็นแบบนี้จะเป็นหวีๆนะคะ เป็นแปรงหวีรู้สึกว่าจะเป็น มีแค่ไม่กี่รุ่นของ Maybelline นะคะ มีรุ่นนี้รุ่นเดียวหรือว่าจะมีอีกรุ่นหนึ่งไม่แน่ใจมีประมาณ2รุ่นนะคะ เป็นแปรงแบบนี้เล็กๆซอกซอนในขนตาของเราได้ดี ความดำ ดำให้ 8 จากคะแนนเต็ม 10 นะคะ ปัดขนตาล่างสวยอีกแล้ว ตัวนี้ไม่ค่อยเปื้อนเพราะว่าแปรงของเขาเล็กสำหรับคนที่ตาเล็กเหมือนอ้อมเนี่ย ตัวนี้แนะนำสำหรับคนที่แบบมีปัญหาปัดมาสคาร่าแล้วแบบเปื้อนโดนตาโดนแบบแก้มอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ไม่เปื้อนเพราะว่ามันเล็กซอกซอนได้ดีนะคะ ตัวนี้ชอบนะ ถ้าวันไหนอยากให้ขนตาเนี่ยยาวจะเน้นตัวนี้ อันนี้ยาวอย่างเดียวนะ ไม่หนา นะคะ เน้นความยาวอย่างเดียวเลย แล้วก็สามารถปัดทับได้เรื่อยๆนะคะ ปัดทับได้เรื่อยๆ ไม่เป็นก้อนนะ แต่ข้อด้อยนั่นก็คือไม่หนา ไม่หนาเลยนะคะ แค่ปัดให้ดูแบบ มีความยาวเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้จะสวย ไม่หนา ไม่แนะนำสำหรับใครที่อยากได้ขนตาหนาๆตัวนี้ไม่หนาเลยนะ ต่อไปตัวที่ 5 กันบ้าง ตัวที่ 5 ตัวนี้เป็นตัวที่เป็นลูกรักอีกตัวที่ใช้บ่อยมากนั่นก็คือเดจาวู เดจาวูรุ่นนี้นะคะ รุ่น Keep Style Mascara นะคะ เดจาวูตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 400 บาทนะคะ จุดเด่นนั่นก็คือความยาว ยาวมาก ยาวให้คะแนนเต็ม 10 เหมือนกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ยาวแบบ ต่อจากขนตาเดิมของเราได้แบบสวยมากค่ะ แล้วแบบปัดได้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ใช้ฐานขนตาเดิมของเราอะนะคะ ให้คะแนนเต็ม 10 เลย และก็ไม่เป็นก้อน ส่วนมากถ้าเราปัดมาสคาร่าเนี่ยจะเห็นเด่นชัดนั่นก็คือความเป็นก้อนเวลาปัดทับกันไปเรื่อยๆมันไม่เป็นธรรมชาติเป็นก้อนๆไม่สวยเลยแต่ตัวนี้ไม่เป็นก้อนนะคะ และก็ล้างออกง่าย ล้างออกง่ายขนาดที่ว่าใช้น้ำเปล่าล้างได้เลยอะค่ะ ล้างมาสคาร่าส่วนมากที่ล้างง่ายปัญหานั่นก็คือแพนด้าใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ล้างง่ายแต่ไม่เป็นแพนด้า ใครที่แบบว่า ขี้เกียจล้างหน้าตอนเย็นแบบต้องใช้ eye remover เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยใช้ eye remover ตัวไหนก็หลุดออกหมดนะคะ น้ำเปล่าๆยังออกเลยนะ แต่เวลาปัดระหว่างวันเจอเหงื่อเจอความร้อนเจออุณหภูมิที่แปรเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นแพนด้า นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ เป็นจุดเด่นที่แบรนด์อื่นอ้อมคิดว่าไม่สามารถทำได้นะ ยังไม่เคยเห็นนะคะ ที่จะล้างออกได้และไม่เป็นแพนด้าสำหรับข้อด้อยนั่นก็คือ ไม่ดำเลยค่ะ ให้ความยาวอย่างเดียว แต่ขนตามันไม่ดำเลยอะค่ะสำหรับใครที่ชอบแบบขนตายาวๆอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ไม่ดำเลยนะคะสำหรับข้อด้อยอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือ หัวแปรงมันใหญ่เกินไปสำหรับตาเล็กๆของอ้อมนะคะ หัวแปรงใหญ่เกิน ปัดขนตาล่างไม่ค่อยได้ ปัดแล้วเลอะตลอดเลย แต่ปัดขนตาบนไม่ค่อยมีปัญหานะคะ หัวแปรงใหญ่ไปนิดนึงนะคะ แต่อย่างอื่นแบบ เลิศหมดเลย ตัวที่ 6 กันบ้าง ตัวที่ 6 มาจอริก้ามาจาก้ารุ่นลัดคิงนะคะลัดคิงตัวนี้มาจอริก้ามาจาก้า ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 400-500 บาทนะคะ ข้อดีข้อที่ 1 ที่อ้อมชอบเลยนั่นก็คือแพ็กเกจค่ะ แพ็กเกจหรูหราดูเป็นแบบเจ้าหญิงนะคะ ไม่ได้ใหญ่เกินไป ไม่ได้ยาวเกินไป อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อ้วนเกินไปถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะคะ เขาเล็กน่ารักดีนะคะ ข้อดีนอกจากแพ็กเกจหรูหรานั้นก็คือความดำ ความดำตัวนี้เป็นมาสคาร่าที่ดำที่สุดเท่าที่ใช้มาถ้าเทียบกับเมื่อ 5 ตัว 6 ตัวที่ผ่านมาที่อ้อมรีวิวไปเมื่อสักครู่นะคะ ตัวนี้ให้ความดำเต็ม 10 เลยนะคะ จุดเด่นนั่นก็คือความดำนะคะ ความดำให้เต็ม 10 เลย ต่อมานั่นก็คือความยาวตัวนี้เขาเคลมมาว่าให้เหมือนเราเนี่ยติดขนตาปลอมคล้ายๆกับรุ่นฟอสซี่ คล้ายๆกันนะคะ ความยาวให้ 9 เต็ม 10 กันน้ำ กันน้ำมาก กันน้ำนะคะ ให้ 9 เต็ม 10 เหมือนกันนะคะ แล้วก็งอนเด้ง ไม่เป็นก้อน ไม่แพนด้าสำหรับตัวนี้นะคะ แบบ ปัดวันนี้อ้อมก็ปัดเจ้าตัวนี้อยู่ วันนี้ไม่ได้ติดขนตาปลอมนะคะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย เวลาปัดตอนเช้าใช่ปะดัดขนตา ปัดขนตา พอตอนเย็นนะคะ เวลาเราล้างเครื่องสำอางอะ ขนตายังเด้งอยู่เลย <laughs> ยังงอ ยังแบบงอนอยู่เลยขณะอ้อมไม่ได้ใช้ที่ดัดขนตาแบบแบรนด์ดังๆอะไรนะคะ สำหรับ ข้อด้อยของเจ้าตัวนี้นะคะ รักมากก็จริงแบบโหดำ ยาว ไม่แพนด้า เด้ง งอนงาม แต่ปัญหาที่เจอสำหรับตัวอ้อมนั่นก็คือมันแห้งช้านะคะ แห้งช้าแล้วก็ตัวไฟเบอร์เห็นไหมว่าออกมาเขาจะมีแบบ ไฟเบอร์ยัวเยียยัวเยียอยู่เต็มไปหมดเลย นะคะ คืออ้อมคิดว่าไฟเบอร์ มันเยอะเกินนะคะ ไฟเบอร์เยอะเกินไปขนาดที่ว่า หลุดเข้าตาทำให้เราเนี่ย ระคายเคืองตาได้เลยนะคะ เวลาปัดเสร็จอะไรอย่างเงี้ย เขาจะชอบแบบหลุดเข้าตาแล้วแบบเคืองเคืองตาตลอดเลย เหมือนเขาโกรธเราตลอดเวลาเคืองตาตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ไม่เข้าใจนะคะว่าเพื่อนๆคนอื่นปัดแล้วเป็นเหมือนอ้อมไหม แต่สำหรับอ้อมมันจะชอบ เข้าตามากๆเลยนะคะ แต่อย่างอื่นดีหมดอะยกเว้นไฟเบอร์ที่เยอะเกินแล้วก็อาจจะหลุดเข้าตาอีกอย่างหนึ่งก็คือล้างยาก ต้องใช้ eye remover แบบดีๆเลยนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยล้างไม่ออกแน่นอนนะคะ เห็นไหม นี่ ไฟเบอร์เยอะมาก แต่ใครมองหา มาสคาร่าที่ ดำงอนงาม กันน้ำ ตัวนี้แนะนำถ้าใครรับปัญหากับการที่มันจะมีไฟเบอร์หลุดร่วงเข้ามาในตาของเรานะ อย่างอื่น เลิศหมดดีหมดยกเว้นไฟเบอร์ที่จะหลุดเข้าตานะคะ ตัวที่ 6 กันบ้าง ตัวที่ 6 นะคะ นั่นก็คือตัวนี้ชีเน่ ราคาอยู่ที่ประมาณ 119 บาท มาสคาร่าจากชีเน่นะคะ เป็นรุ่น Volume Mascara น่าจะเป็นรุ่น Volume ของเขานะ เขาเคลมมาว่าปัดขนตาหนา ยาวงอนเป็นธรรมชาติสำหรับตัวอ้อมเองใช้แล้ว ไม่หนานะคะ ให้ความดำอย่างเดียว แล้วก็ข้อด้อยนั่นก็คือ
ค่ะขอบคุณนะคะ
หัวแปรงใหญ่ไปสำหรับตาอย่างอ้อมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
มันแห้งไวอะค่ะ ใช้ไม่เท่าไหร่เองนะคะ ก็เริ่มแห้งแล้ว
ก็
นะ
ในการส่งพัสดุของที่วันอังคาร
แห้งไวแล้วก็ เป็นแพนด้านะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยกันน้ำสักเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้แพนด้า
ทุกวันอังคาร
สำหรับตัวสุดท้ายเป็นมาสคาร่าจากเกาหลีกันบ้างนะคะ
การ
ตัวนี้ไม่ได้ซื้อเอง ตัวนี้มีคนให้มานะคะ
เขาจะบอก
ตัวนี้จากที่ใช้เป็นยี่ห้ออะไรเนี่ย ลอลาเดอร์เหรอคะ
ก็โทรมาได้
สักอย่าง something
ค่ะได้เลย
ใช้ไม่บ่อยนะ ตัวนี้บอกเลยว่าใช้ไม่บ่อย ไม่ทราบราคาเพราะว่ามีคนให้มานะคะ ตัวนี้ก็แห้งไว
ค่ะ
ยาวดีนะคะ
ค่ะ
แห้งไวยาวดีสำหรับข้อด้อยนั่นคือมัน
ขอบคุณนะคะค่ะขอบคุณ
เป็นก้อนนะคะ มันเป็นก้อนปัดทีเดียวก็เป็นก้อน แล้วยิ่งปัดซ้ำกันหลายรอบมันก็ยิ่งเป็นก้อนไปใหญ่นะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ก็เลยรีวิวแบบเจาะลึกให้เพื่อนๆชมกันไม่ค่อยได้นะคะ แต่ก็ใช้ประมาณแบบ 2-3 ครั้งเองมั้งตัวนี้นะคะ ไม่ค่อยโดนใจ ไม่ค่อยประทับใจอะไรสักเท่าไหร่ เรามาสรุปภาพรวมกันอีกสักรอบดีกว่านะคะสำหรับมาสคาร่าทั้ง 8 ตัว บางตัวก็อาจจะคล้ายกันบ้างเหมือนกันบ้างอะไรอย่างนี้ เรามาตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆดีกว่าว่าพี่อ้อม ถ้าหนูชอบแบบนี้หนูจะตัวไหนอะไรยังไงดีนะคะ สรุปสั้นๆ ถ้าใครชอบแบบ ยาว 2 ตัวนี้ ยาว นะคะ 2 ตัวนี้ยาวเลย กันนั่นก็คือเดจาวูกับ Maybelline รุ่น Cat Eye ตัวนี้ตอบโจทย์เรื่องยาว ต่อมาใครอยากได้ เรื่อง ดำ เรื่องดำก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ นะคะ Maybelline รุ่นนี้ รับรองดำ แต่ดำอย่างเดียวนะ รุ่นนั้นก็ยาวอย่างเดียว รุ่นนี้ก็ดำอย่างเดียวนะคะ แต่สำหรับใคร ที่ต้องการ ทั้งดำและยาว 2 ตัวตัวนี้ ดำและยาว นะคะอ่ะต่อไปใครอยากได้ หนาเป็นแพร นะคะ หนาเป็นแพร 2 ตัวนี้หนาเป็นแพรดำก็สรุปง่ายๆสั้นๆนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้าใจกันง่ายๆ จะได้เลือกมาสคาร่าให้มันเหมาะกับตัวเรานะคะ บางทีคือ มันทุกวันนี้ยังบอกเลยนะคะว่ายังไม่มีมาสคาร่าตัวไหนที่โดนใจมากที่สุด ยังไม่หยุดในการลองมาสคาร่าก็จะลองต่อไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้รู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมี จุดที่น่าสนใจยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าบางวันเราอยากได้ขนตาแบบนี้ บางวันเราอยากได้ขนตาแบบนี้ คือแค่ วันต่อวันเนี่ยเรายังอยากได้ลุคในการปัดขนตาที่ต่างกันออกไปเลยนะคะ ก็แน่นอนการมีขนตาในแต่ละรูปแบบก็จะเหมาะกับการแต่งหน้าของเราแต่ละลุคนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าการทำรีวิววันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆกันนะคะ ก็ถ้าสาวๆมีความคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยแนะนำอ้อมได้นะคะสำหรับการทำรีวิว เกี่ยวกับแปรงแต่งหน้าเพื่อนๆขอกันเข้ามาเดี๋ยวจะทยอยทำรีวิวให้เรื่อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ขอลุคการแต่งหน้าก็ขอเข้ามาได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะทยอยทำให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของสวยได้ไม่ยากแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการแต่งหน้าแล้วก็รักในการเลือกซื้อเครื่องสำอางนะคะ ที่สำคัญต้องปลอดภัยมีอย.นะจ๊ะจะได้ปลอดภัยสำหรับดวงตาแล้วก็ใบหน้าของเราเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ